พรกันแล้วค่ะกับช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนพ่อนักกล้าม
เน่งครับ เขามาทำอะไรกันเยอะแยะ
พี่อยากรู้ปะล่ะ
อยากรู้ดิ
อยากรู้ก็ไปถามเอาเองเลย
เฮ้ย นี่มึงเป็นลูกน้องกูนะเนี่ย
คุกเข่าแมงป่องเลยนะ
เดี๋ยวพี่เข้าไปถาม
เอาไปถามเลยพี่ไปถามเลยอยากรู้อ่ะ
เฮ้ยพี่ครับ เพื่อนเอา โอ้ยอะไรอะ ตกใจเลย เออสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีครับพี่
โหนี่นักเพาะกายทั้งนั้นเลยเหรอเทรนเนอร์มาป่ะ
มาครับ
โอ้โหนี่พวกคุณนี่นี่เพิ่งเริ่มเล่นกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นี่คุณยังหุ่นดีขนาดนี้ผมอยากเห็นเทรนเนอร์คุณเหลือเกิน
เฮ้ยมาแล้ว สวัสดีครับนาย ครูสวัสดีครับครู
ครับสวัสดีฮะ
ครู
คือ เพิ่นว่า ผมเครียดมากเลยฮะ ขับรถเนี้ย พอดีรถมันติดมากฮะ ผมติดอยู่ฝั่งนู้นหลายชั่วโมงเลยฮะ
โอ้โห
ครับผม
โอ้โหนี่คุณเล่นมานานหรือเปล่าเนี่ย
ล่าสุดผมเพิ่งลงกินเนสบุ๊กนะฮะ
กินเนสบุ๊ก
ครับผมเป็นชายเพาะกายที่เล่นกล้ามขาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่ฮะผม
โอ้โห
ผมปั้นมาจนแบบว่า
นี่ถามจริง นี่โรคเท้าช้างหรือเปล่า ทำไมเล่น คุณไปเล่นเพื่ออะไรฮะตรงนี้ไม่มีค่อยมีคนเล่นนะ
ก็ใช่ฮะมีผมคนเดียวฮะในโลกฮะเพิ่งลงกินเนสบุ๊กไป ว่ากล้ามแบบขาใครจะสวยที่สุดผมผมได้ตำแหน่งมาก
กล้ามส้นเวลาคุณเล่นคุณเล่นยังไง
เดินอย่างเงี้ยฮะ ร้อยกิโลจะได้นิ้วโป้ง กับส้นเอาจริงๆครับไม่ไม่ตลกฮะคุณ คุณเห็นผมเป็นตัวตลกอะไรเนี่ยฮะ
ไปเล่าให้ใครฟังเขาก็ตลก
ล่าสุดคุณได้ดูคลิปไหมที่ผมลงมีโชว์ผมใน YouTube ว่าคุณไป search ได้ดูไปดูเลย
พิมพ์ว่า
อ่าพิมพ์ว่าคุณอกอูด ผมผมใช้ผมใช้อกอูด อกอูดคุณผมเพิ่งเปิดใหม่ฮะที่พัทยาใหญ่มากเลยอกอูดฟิตเนส
โอ้
อกอูดฟิตเนสแล้วตอนนี้ก็
แล้ว
คลิปผมกำลังแชร์ในทั่วประเทศเลย
อกอูดฟิตเนสเนี่ยนะ
ใช่ฮะแล้วผมผมเพิ่งไปประกวดมาผมประกวดพร้อมเพลงเลยฮะพร้อมเพลงผมเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วได้ตำแหน่งมาด้วย
เพลงอะไร
แล้วเดี๋ยวผมโชว์โชว์ให้คุณดู
ขอดูหน่อย
ที่ผมไปโชว์วันนั้นนะฮะดูดูอ่ะมาฮะ ผมรู้ว่าคุณต้องชอบ
ไอ้ดูไอ้ดูอยู่กับอาจารย์ดู
แต่ก็
ช่วงกาเบาฮาจากกูเลยเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวให้เขายกทีละชิ้นทีละชิ้นดูซิว่าเขาทำได้ไหม
อ่ะคุณลอง
ผมอยากดูเขายกว่าเขายกขนาดไหน
อ่ะเดี๋ยวดู คุณลองยกอ่ะคุณช่วยผมยกหน่อย
โอ้ยหลังก็หักตายเลยครับพี่
น้องๆช่วยยกหน่อย
ได้ครับ
อ่ะเอามา ปึ๊บ มาดูนะฮะ
อย่าให้ข้างนี้ขยับสิ
เอามา หมังนุษย์
พอได้เล่นก็กุ๊กกุ๊กกักกัก
พอไหมพี่โอเคฮะ
โอ้ยมากเจ็บแล้วเนี่ยเจ็บแขนบ้าง
โอ้ยเจ็บหัวมากกว่าเจ็บหัวมากกว่าเจ็บหัวมากกว่า เจ็บหัวเลย
เอากระเทย กระเทยอะพี่
ไม่ไม่ไม่เรียกพลังฮะ ระวัง
โอ้โหนี่คุณสุดยอดไม่มีใครเกินคุณแล้วสุดยอดจริงๆครับโค้ช
ครับผม
สุดยอดจริง
ใครอยากมาเรียกก็เรียกกับผมได้
เฮ้ยเน่งรับลูกค้าแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเอ่อมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พอดีว่าอยากได้เตาแก๊สใหม่อะค่ะ
อยากได้เตาแก๊สใหม่
ค่ะ
งั้นผมขอแนะนำ ตัวนี้เลยครับ เตาแก๊สอินฟราเรดหัวคู่เหมาะสำหรับแม่บ้านยุคใหม่อย่างคุณครับผม
ค่ะได้เลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอนั่งรอก่อนละกันค่ะ
เอายังไม่เอาครับ
อ๋อยังค่ะเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวให้อีกคนมาช่วยเลือกด้วยค่ะ
คุณสวยนะครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
คุณรังเกียจไหมฮะถ้าเกิดว่าผมนั้นจะขอยกคุณเนี่ยมาอยู่ในหัวใจของผม
นี่ลูกค้าผมคุณอย่ามาแซวอย่างนี้นะ
มันก็ไม่เกี่ยวหนูมีแฟนหรือเปล่าฮะ
มีแล้วค่ะ
ไหนแฟนหนูอะไหนอะฮะ
นู่นไงมาแล้วเนี่ย
โอ๊ย
ที่รักเนี่ยดูสิมีคนมาจีบเขาด้วยอะเนี่ย
มีปัญหาอะไรลำเพย
โอ้โหเคยเลยเหรอจ๊ะ
หน้าสยามแต่ชื่อบนนอกบนนอก
เนี่ยเขามาจีบเขามาจีบแบบตัวเอง
อ้าวนักกล้ามลาไป
ออกกำลังเหนื่อย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย น้อง
ผมเป็นผู้จัดการร้านครับ
คุณดูแลที่นี่ใช่ไหม
ครับ
แล้ว อะไรพวกคุณอะไรมีปัญหาอะไรกัน
ผมเตือนเขาแล้วครับเมื่อกี้
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ย
เอ้า ชอบเหรอ
ใช่
เดิมพันกับพี่ไหม
เฮ้ยยังไงอะ
พี่กล้าพอหรือเปล่าล่ะ
ผู้หญิงคนนี้เลยถ้าใครชนะพี่ได้พี่ยกให้เลย เกมง่ายๆเลยตบหน้ากันไหม
เฮ้ย
เกมตบหน้ากันเหรอ
ก็น้องจีบแฟนพี่ถ้าก็น้องตบหน้าพี่งั้นมาตบกันจริงๆไปเลย
ได้
คนไหวคนนั้นชนะ
พี่
ว่าของ
พี่ช่วยยกยกยกออกให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้เขาออกก่อน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางนี้แล้วโต๊ะออกยังไงออกยังไงออกยังไงแล้ว เดี๋ยวตามโต๊ะ ออกไปเลย เดี๋ยวจะเอานุ่นมา
กติกาเป็นไงบ้างพี่
ตบคนละที
ตบคนละทีเหรอ
ใช่จนกว่าใครจะทนไม่ไหวแล้วแพ้ไปเอง
พี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพี่มายืนเป็นกรรมการ
มืออยู่นี่ครับ
กล้ามบังไปหมดเลยอะ
อยู่อะ
กล้ามมันบัง
เล็บเล็บด้วยฮะเล็บ
พี่เชิญเนี่ยยืนกลาง
one two three five
ขยายกล้าม
ใจนายนี่มันสุดยอดฉันแพ้ใจนายจริงๆสู้กำลังนายไหวแต่สู้ใจนายไม่ได้
ลองดูก่อนดิพี่ ลองดูก่อนดิพี่ ผมเชียร์พี่เพราะดูแล้ว มันไม่น่าหรอกมันไม่น่าหรอก ผมเชียร์พี่
ขอบใจมากฉัน จะยกแฟนฉันให้นาย
เฮ้ย
เอาทีหลังทำไมทำแบบนั้นน่ะ
มึงไปยืนฝั่งนู้น
คุณต้องพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชายด้วย
คนนี้เหมือนจะชอบแฟนพี่นะ
ใช่
ผมอยาก
อย่างนี้เลยแล้วกัน
เชิญ
เราจะแข่งกัน เราจะแข่งกันแค่แมตช์เดียวเท่านั้น
แมตช์เดียว
ผมขอดีเลี้ยงก่อน ขอดีเลี้ยงก่อน
อืมปั๊บ ใครครับ
คุณเริ่มก่อน
ทำไมไม่ให้
โอเคผมดีใหม่
มันต้องพี่ก่อน
ดีใหม่
เอาค้างอยู่ไหนเนี่ย
นี่
ปั๊บ
คุณเริ่มก่อน
อย่างนี้แล้วกัน
ไม่ต้องอย่างนี้นับเลย นับเลยไม่ต้องอย่างนี้
one two three five
คัดเริ่ม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอ ไม่เป็นไร
ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะคุณบริบูรณ์